ได้
อวสานคืนนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันดีค่ะ
อ่า
วันนี้วันธงชัย
อ่าเป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ดีใจค่ะ ก็ก็ happy เนาะก็ คือมีความรู้สึกว่าคือไปไหนเนี่ยคนคนก็เรียกเราว่าอันโกะแล้วนอกจากนี้ผลพวงจากอันโกะเนี่ยทำให้คนเข้าใจในความเยอะเรามากขึ้นกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้แบบว่าเวลาไปเดินห้างไปอะไรอย่างเงี้ยคนจะแบบอุ้ยทำไมวันนี้แต่งตัวน้อยจังเลยหรือว่าวันไหนแบบสบายๆแบบลุกออกจากบ้านแล้วออกไปเลยอะไรเงี้ย
คนไม่ชิน
คือกลายเป็นว่าเออคนเริ่มยอมรับเราแล้วในความแบบความแน่นความเยอะอะไรเงี้ยอืม
แต่ล่าสุดปีหน้าละครกับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพูดแล้วอะ
อ่า
พี่เบิร์ดพูดแล้วเหรอเอาจริงๆเหรอกอเทปสิกอเทป
อ่า
ค่ะ ก็คุยจริงๆเอ่อคุยกับพี่พี่ทั้งพี่หน่องค่ะคุยกับทั้งพี่หน่องตั้งแต่เอ่อช่วงช่วงกลางๆปีละว่าเอออาจจะมีโปรเจกต์ ตรงนี้นะอะไรเงี้ยชมเตรียมตัวนะคะอะไรเงี้ยตามสบายนะ
รู้สึกยังไงบ้างเราแบบว่าคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดไปอันนี้มีอีกแล้วโปรเจกต์แล้ว
ค่ะ ก็ก็ดีใจค่ะ เพราะว่ามัน คือเราไม่ไม่นึกก่อนจริงๆแค่แค่สั้นๆอย่างคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยกับพี่เบิร์ดมันก็ถือว่า ถือว่า Amazing แล้วล่ะสำหรับเราอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเป็นละครเราแบบโอ้เล่นละครกับพี่เบิร์ดคือพี่พี่เบิร์ดเล่นละครก็ก็ Amazing แล้วอ่ะเออแล้วเป็นแล้วแล้วเป็นเราด้วยอะไรเงี้ย
ได้พูดคุยกันยังคะกับพี่เบิร์ด
จริงๆช่วงที่ซ้อมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็ก็คุยตลอดแหละเออเดี๋ยวเราเจอกันเราอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อันนี้พี่เบิร์ด request ว่ามันเป็นเราเป็นเป็นนางเอก
อันนี้ต้องถามพี่เบิร์ดอันนี้เราเราไม่กล้า confirm
หลายคนอยากรู้ว่าบทบาท
อ่าเป็นยังไงมนกิโมโน
เอาจริงๆเลยนะคะชมยังไม่ได้อ่านเรื่องเลยค่ะ ก็พอจะทราบว่ามีความแฟนตาซีนิดนึงค่ะเส้นเรื่องจะมีแฟนตาซีโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเรื่องอภินิหารลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยนิดนิดหน่อย
วนอีกแล้วเนาะอันนี้วนรักสตรอเบอรี่อันนี้วน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
กลายเป็นเหมือนเป็นน้องรักพี่เบิร์ดไปเลย
ก็เรารักเขาอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเขารักเราหรือเปล่าแต่ว่าแต่พี่เบิร์ดรักทุกคนเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดต้องรักเรา
อ่า
เพราะเราเป็น subset ของทุกคน
ตื่นเต้นไหมคะจ๋าตื่นเต้นไหมครั้งนี้ที่จะได้มาเล่นละคร
ก็ตื่นเต้นนะคะคือไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นในเรื่องของเนื้องานนะว่าจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยแต่คือเรา เรียกว่าอะไรอะตั้งหน้าตั้งตารอว่าแบบ คือจะได้ตื่นมาทำงานแล้วแบบมีความสุขอะได้ได้ enjoy อะไรเงี้ยเพราะชมเชื่อว่าทุกคนที่ที่มีโอกาสได้ทำงานกับพี่เบิร์ดอะคือเมื่อก่อนนะมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าทุกคนรักพี่เบิร์ดอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเธอได้เจอนะเขาจะอย่างไงแต่ว่าอย่างชมนี่คือชมผ่านมาแล้วสองปีไงชมขึ้นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเพราะฉะนั้นชมรู้ว่าเอ่อการที่ได้ทำงานกับพี่เบิร์ดมันแบบมันมันมีความสุขแบบไหนอะไรเงี้ยอืม
พี่ชมทราบว่าเหมือนกับก่อนหน้านี้พี่ชมไปแบบทำพิธีเจ้าอู่มา
จ่าอุ่งเหรอคะ
เออเป็นไง
อ๋อค่ะ ก็ไม่ยังไง ก็ เรียกว่าเป็นทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอค่ะก็ไม่ไม่ไม่ยังไงอะค่ะหลายปีแล้วค่ะ
เห็นว่าต้องแบบแน่ใจแล้วถึงทำเพราะว่ามันไม่สามารถเลิกกันได้แล้ว
อ่าใช่ ต้องหยุดคนนี้เลย
เออ เลย
ไม่แน่ใจไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าว่ามีข้อข้ออะไรบังคับตรงนี้แต่ว่ามันมีข่าวว่าลักษณะว่าทำเสน่ห์ทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ จริงๆไม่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 ใช่อะค่ะมันมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งมันไม่ใช่เรื่องของ
ไม่ใช่
คือจริงๆชมอ่ะจริงๆคือชมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะเพราะว่ามันเป็นทางทางบ้านคุณน็อตก็จัดการคือพิธีจีนจ๋าแบบนี้อะไรเงี้ยคือคงไม่ใช่ทางทางฝั่งบ้านชมอะนะ ก็เอาเป็นว่าไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่แต่ว่าโอเคผู้ใหญ่บอกว่ามันดี เราก็โอเคค่ะได้อย่างเงี้ย
เหมือนเป็นการผูกดวงเข้าหากัน
เขาบอกว่าดวงของชมจะแบบช่วยพยุงอีกคนให้แบบดีขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้
ไหนต้องถามซินแสนะเพราะว่าชมก็ไม่เชี่ยวชาญด้านนี้แต่ว่าก็ผู้ใหญ่บอกว่าดีแล้วก็ดีแล้วเราก็ไม่ได้เห็นว่ามันเสียหายอะไร
ส่วนตัวเราเชื่อความด้านนี้ไหมคะ
แสดงว่า
คือ ตอนที่ผู้ใหญ่บอกให้ทำเนี่ยก็บอกว่าเราต้องเชื่อด้วยนะเพราะว่าศรัทธามันเป็นเรื่องสำคัญอะไรเงี้ยค่ะเราก็โอเคเราก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ลบหลู่ถึงเวลาเออเขาก็จะมีกำหนดว่าทุกปีเราต้องไปไหว้มันจะคล้ายๆหลุมศพของเราอะไรเงี้ยลักษณะนะคะ
จะเป็นหลุมศพแบบคนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาเรียกคล้ายๆของคนเป็นใช่ก็ก็ก็ถึงแต่ละปีเราก็ไปตามเวลาอะไรเงี้ยค่ะซื้อของไปไหว้ไปอะไรเงี้ยตามปกติ
เหมือนคุณพ่อคุณแม่พี่เขาค่อนข้างแบบมั่นใจในตัวเราแล้วล่ะว่าแบบต้องใช่แน่ๆต้องเป็นแต่งงาน
อ่าเพราะว่ามันเป็นวิธีที่แบบเลิกยาก
จริงเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่
เออเขาบอก
อันนี้ไปศึกษามาอย่างนี้เหรอ
สามารถเลิกกันได้ ไม่ เขาบอกว่าไม่สามารถเลิกกันได้แล้ว
จริงเหรอคะ ไม่ทราบเหมือนกันไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าดีแล้วก็โอเคดี
อ๋อเหมือนเห็นปูเขาก็ไปทำด้วย
เออน่าจะคนละน่าจะคนละรอบของชมหลายหลายปีแล้วอะ
ทำมาแล้วเรารู้สึกว่าดวงดี
คือชมว่ามันมันคงเป็นเรื่องของกำลังใจนะ
อ่า
มันมันเป็นเป็นเป็นเรื่องศรัทธาเรื่องเรื่องความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยมันมันหนุนให้เราแบบรู้สึกปึ๊กปึ๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคือเราก็ยังต้องต้องต้องทำต้องอะไรอย่างเงี้ยของเราอยู่เหมือนเดิม
มีอะไรที่แบบว่าเห็นว่าเราไปเสริมที่เขาได้บ้างไหมคะตั้งแต่
อ่า
ก็ไม่นะคือเขาก็เป็นคนขยันเป็นคนเป็นคนทุ่มเท อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้คือชมชมคิดว่าคือลำพัง เราจะพึ่งอะไรอย่างนี้อย่างเดียวแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปรับปรุงที่ตัวเราอะไรเงี้ยมันมันก็มันก็ไม่ได้อะคือทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เอ่อจะมาจะมาหวังพึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอนรอสิ่งดีๆให้เข้ามามันคงเป็นไปไม่ได้
ไม่ใช่เป็นเสน่ห์ที่แบบว่าข่าวบางข่าว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เสน่ห์ไม่ใช่
แล้วพี่ชมจะบอกต่อเพื่อนๆในวงการ
<laughs> อันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อค่ะจริงๆคือมาถามมันตรงๆชมก็บอกตรงๆนะแต่ว่าถ้าอยู่เฉยๆชมก็ไม่พูดว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อเดี๋ยวว่าจะเอ๊ะงมงายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออเฉยๆแต่ถ้าใครบางทีก็มีคนโทรมาถามมีมีมีบางคนเหมือนกันก็โทรมาถามชมทำแบบนี้ใช่ไหมที่นี่หรือเปล่าของเจ้านี้เพราะมันมีมีหลายสำนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรเงี้ย
แต่ก็เป็นของ
ค่ะ ใช่
เอา
ก็เราก็เลยแบบ ก็แล้วแต่นะอะไรอย่างเงี้ยชมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือผู้ใหญ่จัดการให้
เอาเป็นว่าเราเชื่อผู้ใหญ่ดีสุดเนาะ
ใช่ โอเคค่ะ
เขาก็ได้ร่วมโค ลากคุณชมพู่เนี่ยมาคุยโปรเจกต์กันว่าชมพู่เนี่ยมาร่วมโปรเจกต์กันไหม
ค่ะ ออกแบบเหรอ
ใช้ออกแบบเป็นคอลเลคชันนี้คอลเลคชันเดียวซึ่งวางขายแค่แค่ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นนะคะที่สยามพารากอนเมื่อวานนี้เขาก็ได้เปิดตัวเรียบร้อยซึ่งชมพู่เองใครที่ได้อินสตาแกรมเนี่ยก็จะเห็นว่าชมพู่เนี่ยลงเหมือนลงโปรโปรโมทอยู่บ่อยๆเออซึ่งเป็นทุกตัวเนี่ยจะเป็นชมพู่เป็นคนวาดเองออกแบบเองนะคะเข้าไปเลือกผ้าทำทุกอย่างเองทุกอย่าง
เป็นคอนเซปต์อ๋อ อ่าอ่า อืม ชุดแนว ชุดแนวคุณชมพู่ก็น่าจะเป็นแบบตุ๊กตาบายอ่ะ
ใช่เออพองๆอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ไม่ได้เย็บเองเท่านั้นมันมีชุดหนึ่งจำได้เขาลงให้ดูนะคะเป็นเหมือนเขามีคลิปสัมภาษณ์สองคนนี้เป็นชุดแขนพองๆนั่นแหละแต่ไม่ใช่ตัวนั้นเขาบอกเป็นชุดแรกที่ออกแบบใช่ไหมก็เป็นแขนพองๆเสร็จแล้วคุณวาตานิก้าเนี่ยก็คือชื่อแพรมังเป็นดีไซน์เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็ไปตัดให้ชมพู่บอกว่าไม่ได้เล็กไป
อ่า อืม อืม อืม
พองขยายเพิ่มไม่ได้เล็กไปพองพองพองจนแบบเขาคิดว่าเฮ้ยพองขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้แต่คือมันเป็นแนวของเขาเขาบอกว่าถ้าจะให้ชมพู่ทำก็ต้องเป็นแนวชมพู่นะจะต้องแบบอย่างนี้ของชมพู่นะเป็นไลฟ์สไตล์ชมพู่นะ
อ่า ถ้าคนธรรมดาอย่างเราอ่ะ คือมันจะใส่ได้ไหมล่ะคือใส่ไปงานนะ
เออแต่ว่า แต่คือเหล่าดาราชายของเรามันก็จะมีอีกคือเขาจะทำเป็นเป็นเซตดาราที่เป็นอย่างนี้เราอาจจะใส่ไม่ได้แต่คือมันจะมีเสื้อผ้าสบายๆที่แบบที่คนธรรมดาอย่างเราก็ใส่ได้นะ
อ่า อ่าเมื่อวานนี้เนี่ยคุณน็อตเขาก็มาให้กำลังใจด้วยเห็นไหม
เออ มันก็มีอยู่ ใช่แล้วดารามากมายมาให้กำลังใจเยอะมากคุณเอมมี่มรกตก็มาใหม่ดาวิกาก็มานะคะ
อ่า นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแฟนเขามาให้กำลังใจ
เยอะมากแล้วทุกคนเนี่ยจะใส่ชุดที่คุณชมพู่ออกแบบเองทั้งนั้นเลยนะ
เออสวยดีนะเออเป็นทรงแบบแขนพองแขนตุ๊กตาเห็นเมื่อกี้มีแม่คุณน็อตด้วยนะถ้าจำไม่ผิดอ่าใช่ไหมมีพี่หน่อยบุษกร
ใช่ ใช่ใช่แม่คุณวัดเนี่ยมารออันนี้ก็มี ใช่เออ
นะคะ
ดารามากันคับคั่งเลยนะคะมาเป็นกำลังใจให้คุณชมพู่อ่ะเดี๋ยวให้เราไปดูภาพบรรยากาศงานเปิดตัวนะคะของแบรนด์คุณชมพู่อารยากับปตานิก้ารวมกันค่ะ
ทุกคนที่ที่ให้เกียรติมาค่ะแล้วก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ค่ะ เช่นกันค่ะก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆสื่อทุกคนเลยนะคะวันนี้ทั้งสายแฟชั่นนะคะแล้วก็สายบันเทิงทุกคนแล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติกองเชียร์ทุกคนวันนี้ตื่นเต้นมากแต่ ก็เออมาชวนว่าลองดูไหมอะไรเงี้ยเป็นโปรเจกต์ที่มันก็ยังไม่เคยมีใครทำเนาะอะไรเงี้ยแล้วเอ่อคือเรียกว่าเป็นการ collab กันระหว่างดารากับตัวดีไซเนอร์อะไรเงี้ยค่ะชมก็คิดว่าคือจริงๆแล้วมันเป็นงานที่ชมมาสนใจแล้วก็อยากจะลองทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพูดตรงๆคือถ้าให้เริ่มต้นคนเดียวก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง ด้วย ก็คือพอแล้วนะคะแล้วก็ เวลา ไปคุยไปทำอะไร
มาจมูกแอร์เลย
จริงๆแล้วชมก็ฝันอยากจะทำมานานแล้วแต่ว่าด้วยงานด้วยอะไรหลายอย่างเราก็เหมือนเอาตัวเราออกมาไม่ได้สักทีแล้ววันนี้ก็คือพอ
หลอดไม่มีหายนะหรอก
ค่ะ
นะอยากได้อะไรล่ะคะ มีคนส่งมาให้ดูอยากรู้ไหม
วันนี้นะคะเริ่มในการเปิดคอลเลกชันสุด exclusive สาม สอง หนึ่งเชิญค่ะ เอาละค่ะและนี่คือความ exclusive นะคะกับอารยา X วัฒนิกานะคะ ด้านหน้านี้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ อีกหนึ่งช็อตนะคะ เดี๋ยวจะมีหนึ่งช็อตนะคะ จะเชิญทั้งสองท่านไปที่backdrop อีกครั้งหนึ่งนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับ Exclusive Collection นี้นะคะ จะมีวางจำหน่ายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะ เอาล่ะเราได้เห็นผลงานทั้งหมดแล้วนะคะ คุณชมพู่มีชอบเบอร์ไหนเป็นพิเศษหรือว่าแนะนำอยากจะให้
อ่านะคะกำลังติดที่วิพากษ์วิจารณ์
ท้ายด้วย